ข้อที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการที่เราคิดว่าเราจะต้องเอาใจทุกคนนะครับข้อนี้เป็นจุดอันตรายมากๆเลยนะครับในการที่เราจะอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งโดยเฉพาะในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับการเป็นหัวหน้าคนนะครับการที่เราจะต้องคุมผู้คนหลากหลายทุกคนมีชุดความคิดของตัวเองกันไปหมดนะครับและทุกคนถ้าหากว่าหาทางออกกับเรื่องใดๆไม่ได้สิ่งที่เขาจะทำอย่างแรกๆเลยนั่นก็คือการวิ่งเข้ามา report หัวหน้าเพื่อให้หัวหน้าเนี่ยแก้ปัญหาให้กับเขานั่นเองครับการเลื่อนตำแหน่งนะครับในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือการต้องตอบสนองกับแรงกดดันแรงกระแทกที่มากขึ้นนะครับยอมรับความคาดหวังของทุกคนในบทบาทของความเป็นหัวหน้าบางทีนะครับการที่ปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยต้องรอคอยนะครับหรือว่าพูดความจริงกับลูกน้องในเรื่องของ performance ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจกับอะไรบางอย่างเป็นสิ่งที่มันเป็นบาปของคนเป็นหัวหน้านั่นแหละครับไม่มีใครอยากจะทำหรอกแต่นะครับต้องตั้งมั่นแบบนี้ครับว่าไม่ใช่ทุกความคาดหวังในองค์กรจะเป็นสิ่งที่ เราในฐานะหัวหน้าเนี่ยจำเป็นต้องทำอยู่เสมอนะครับจุดตั้งต้นมันแตกต่างกันนะครับการที่จะชนะใจลูกน้องได้บางครั้งนะครับไม่ใช่ว่าการที่เราทำงานบริการที่เสิร์ฟทุกอย่างให้กับทุกคนทำให้ทุกคนถูกใจไปหมดถ้าวันใดวันหนึ่งเราทำแบบนั้นไม่ได้แล้วล่ะผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่น่ากลัวมากกว่าวันแรกที่เราทำได้เสียอีกนะครับสองนะครับหัวหน้ามักจะคิดว่าตัวเองต้องมีวิสัยทัศน์ที่พร้อมและสมบูรณ์แบบอยู่เสมอนะครับหัวหน้าหลายคนนะครับมาคิดว่าก่อนที่จะไปนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้กับลูกน้องนะครับไอเดียของเรานะครับที่เกิดขึ้นจากความคิดของเราเนี่ยมันต้องสมบูรณ์แบบกระชับสัมพันธ์กันไม่ได้มีปัญหากับทุกคนในองค์กรนะครับดึงดูดและทุกคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนี้นะครับจะรู้สึกพอใจกันไปหมดเลย เป็นเรื่องยากมากเลยนะทุกคนผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับในการที่จะทำให้ทุกคนถูกใจไปหมดเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดว่าเราดูจากบริบทแวดล้อมครับเวลาที่มีให้ก็น้อยเพราะว่าเวลาของหัวหน้าเนี่ยจะถูก ตัดออกไปทำอย่างอื่นนะครับหลายๆอย่างไปหมดเลยนะครับและความคาดหวังก็สูงความคาดหวังจากทุกๆคนทุกๆแผนกนะครับที่เข้ามาเนี่ยก็มีมากมายเสียเหลือเกินโจทย์ยากขนาดนี้เราแก้ยังไงดีนะครับความว่าสมบูรณ์แบบนะครับไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าก็ถ้าหากจะแก้ปัญหานี้นะครับเราก็ต้องค่อยๆใช้การพูดคุยครับสังเกตการและกำหนดวิสัยทัศน์ของตัวเองนะครับรวมถึงองค์กรเนี่ยไปพร้อมๆกันทำมันซ้ำๆครับเหมือนการทดลองจนได้ solution ที่เหมาะสมที่สุดนั่นเองนะครับข้อที่สามนะครับหัวหน้ามักจะกลัวความไม่ปลอดภัยครับ เออ ผมเข้าใจนะ ในประเด็นนี้ครับ สมมติตัวอย่างเคสกรณีง่ายๆเลยก็ได้ครับ หัวหน้าต้องตัดสินเรื่องราวอะไรบางอย่างนะครับ แต่หัวหน้าคนนั้นมีความคิดแบบนี้ครับ ผู้คนอาจจะไม่ชอบการตัดสินใจของฉันก็ได้นะครับ และเขาอาจจะไม่ชอบฉันในที่สุดนะครับ พอไม่ชอบแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่มีใครฟังแล้วในอนาคต และจะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับงานที่ทำอยู่ ความคิดเหล่านี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นได้กับคนที่ต้องตัดสินใจกับเรื่องอะไรมากๆ โดยเฉพาะตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวยังเป็นคำที่ใช้ได้เสมอนะครับในทุกบริบทเลย ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตหรือว่าในการทำงานนะครับ คนที่ถูกปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นนะครับ ก็ต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูที่เจตนาของเรา ถ้าเราไม่ได้คิดจะทำร้ายใครนะครับ หรือว่าตัดสินใจบนผลประโยชน์สูงสุดที่หน้าที่ของเราจำเป็นต้องทำเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรต้องมากลัวนะครับ มาเสียใจภายหลังเลย เพราะเรานะครับอยู่บนพื้นฐานของคำว่าสตินะครับ และไม่ได้มีความคิดร้ายจะไปทำร้ายจะไปโดมิเนตใครในองค์กรเลยนะครับ แค่ความคิดของเราไม่ตรงกับเขาเท่านั้นเองครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ หัวหน้านะครับมักจะกลัวการถูกมองว่าขี้เกียจไม่เก่งหรือเห็นแก่ตัวครับ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเป็นนะ ไม่ต้องเป็นหัวหน้าก็ได้ครับ คนทำงานปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น perfectionist นะครับ ชอบความสมบูรณ์แบบเนี่ย ไม่ชอบให้ใครมาตัดสินอยู่แล้ว จริงๆ พวกเราไม่มีอำนาจในการไปตัดสินคนอื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ อาจจะต้องมาคิดพิจารณาเรื่องนี้กันใหม่อีกทีนึงนะครับ แต่ยิ่งคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย บางครั้งนะครับ แค่ก้าวเข้าไปในบริษัท ก็มีความคิดว่าเราต้องเป็นต้นแบบที่ดีนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวอย่างในการทำเรื่องราวดีๆนะครับ เพื่อส่งต่อให้กับทีมงาน ให้พวกเขานะครับได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ สิ่งเหล่านี้ถามว่าถูกต้องไหม ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่าใครคิดแบบนี้อยู่นะครับ บวกให้ร้อยคะแนนเลยครับ แต่นะครับบางครั้งถ้าเกิดว่ากลับมามองย้อนกลับไปอีกทีนึง จริงๆแล้วคนเป็นหัวหน้านะครับ ถอดชุดออกมานะครับ ถอดหัวโขนออกมา เราก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันครับ เราก็ยังมีความรู้สึกมีจิตใจนะครับ สามารถที่จะโกรธได้นะครับ สามารถที่จะมีความสุข สามารถที่จะร้องไห้ได้เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับคนอื่นเลยครับ เราไม่ใช่หุ่นยนต์ซะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บางอย่างที่มันเป๊ะเกินไปนะครับ รู้สึกไม่เป็นมนุษย์ รู้สึกว่าต้องเก่งตลอดเวลาเนี่ย มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนหรอกครับ เราจำเป็นที่จะต้องโอบรับและก็ใจดีกับตัวเองให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องไหนที่ไม่รู้เนี่ย เราก็แค่บอกไปตรงๆว่าไม่รู้ แต่อย่างน้อยนะครับ สร้างความพยายามในการที่จะรู้มันเพิ่มละกันนะครับ และเรียนรู้ไปพร้อมกับทีมงานของเรา ผมคิดว่าการทำแบบนี้มันได้ใจมากกว่าแค่การที่เราเป็นคนที่ไม่สามารถแตะต้องได้เลยนะครับ และไม่มีใครที่อยากจะเข้ามา report อะไรกับเรานะครับ เพราะว่าเราเก่งเวอร์วังไปหมดเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เราต้องสร้างระบบงานที่เหมาะสมกับการทำงานที่เป็นมนุษย์มากขึ้นครับ